สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมช่องเซลล์อาร์ทมิตซูนะครับ วันนี้อาร์ตจะพาพี่ๆนะครับ มาดูตัวไทรทัน4ประตูนะครับ ยกสูงคันนี้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นตัว GT Premium นะครับ เป็น MY23 ราคาอยู่ที่ 998,000 บาทนะครับ สีขาวเพิ่ม 10,000 บาทนะครับ เดี๋ยวเรามาดูครับว่าคันนี้อาร์ตได้ตกแต่งอะไรให้กับลูกค้าไปบ้างนะครับ จุดแรกเลยนะครับก็จะเป็นในส่วนของแม็กแล้วก็ยางนะ ตัวนี้เนี่ย เป็นแม็กมอนเตอร์ AT3 นะครับซีรีส์ยางอยู่ที่ 265 นะครับ 60 เป็นขอบ 18 นะครับ ตัวนี้แม็กก็เป็นลายดอกไม้นะครับ ก็คือลูกค้ากำลังนิยมเลยนะครับ ลายนี้ ต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวคิ้วล้อนะครับ คิ้วล้อตัวนี้เนี่ยอาร์ตก็ติดตั้งเป็นแบบดำด้านให้ลูกค้าแบบมีหมุดนะครับ ดูค่อนข้างที่จะดุดันเลยนะครับ จุดต่อมานะครับ เดี๋ยวอาร์ตจะพาพี่ๆนะครับ มาดูตัวด้านหน้านะครับ ตัวนี้เป็นรถ MY23 นะครับ กระจังหน้าก็จะดำมาอยู่แล้วนะครับ จากโรงงานเลยนะครับ จุดที่อาร์ตติดตั้งให้ลูกค้าก็จะเป็นตัวของ TritonSport นะครับ ตัวนี้เป็นโลโก้หน้านะครับ ใช้เป็นแบบดำด้านนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันนะครับ ตัวด้านข้างเนี่ยก็อาจจะมีกระจกนะครับ ที่เป็นดำเงามาตัวนี้เนี่ยมาจากโรงงานเลยนะครับ แล้วก็จุดต่อมานะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ ข้อมือจับนะครับ ข้อมือจับตัวนี้ก็สีดำเนี่ยเป็นของมิตซูแท้นะครับ มาจากโรงงานนะครับ เป็นตัว MY23 ส่วนที่อาร์ตติดตั้งให้ลูกค้าเนี่ยก็คือเบ้ารองมือจับนะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบดำด้านนะครับ มีโลโก้แดงเขียนว่าไททันนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของตัว roll bar นะครับ ตัวนี้เป็น roll bar Outlander นะครับ เป็น roll bar เหล็กแท้เลยนะครับ ตัวนี้ ใช้งานได้จริงนะครับ ค่อนข้างที่จะแข็งแรงเลยนะครับ ส่วนด้านท้ายนะครับ ตัวนี้จะเป็น ตัวของ ข้อไฟท้ายนะครับ ข้อไฟท้ายตัวนี้ติดตั้งเป็นแบบดำด้านให้ลูกค้านะครับ ตามใจที่ลูกค้า request มาเลยลูกค้าอยากได้เป็นแบบดำด้านนะครับ แล้วก็ส่วนท้ายนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นท้ายมือเปิดนะครับ แล้วก็ตัวกันชนตัวนี้เนี่ยเป็นของมิตซูอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเป็นตัว MY23 นะครับ เดี๋ยวโปรโมชั่นท้ายคลิปนะครับ เดี๋ยวอาจจะมาบอกพี่ๆครับว่าตัวไททัน4ประตูตัวนี้เนี่ยมีโปรโมชั่นอะไรบ้างนะครับสำหรับเดือนนี้นะครับไปเดี๋ยวเราไปดูเลย ก็สำหรับโปรโมชั่นนะครับสำหรับเดือนนี้นะครับใช้เงินลดเพียง 9,000 เท่านั้นนะครับ ได้แบบนี้เลยนะครับ แต่งตัวของยางแล้วก็แม็กแบบนี้เลย แล้วก็มีคิ้วล้อนะครับ แล้วก็ตัว roll bar นะครับสำหรับพี่ๆคนไหนที่สนใจนะครับ สามารถ inbox เข้ามาในเพจได้เลยนะครับ หรือ add ไลน์นะครับ ตามลิงก์ด้านล่างเลย เดี๋ยวอาจจะแปะลิงก์ไว้ให้พี่ๆนะครับตอนนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ